สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าท์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
โจยกับภพครับ
อ่านะคะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะ เอส เอส Coffee Plus นะคะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
อุ้ยพี่เต๋าหนูดื่มได้ไหมอ่ะหนูลดน้ำหนักอยู่พี่เต๋าหนูเป็นเบาหวานความดันหนูดื่มได้ไหมดื่มได้ค่ะเพราะเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ครับ
สารสกัดทุกตัวเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติแต่ว่าจะบำรุงสุขภาพหมดนะคะเราใส่หญ้าหวานค่ะ
อืม ครับ
แล้วหนึ่งในนั้นเราใส่ซอยโปรตีนช่วยในเรื่องของอะไรผิวของคุณจะเนียนนุ่มแล้วก็ลื่นนะฮะเด้งดึงเด้งดึงนะฮะดื่มได้ทั้งเช้าแล้วก็กลางวันได้ด้วยเช่นเดียวกันรสชาติเป็นกาแฟเติมน้ำแค่นิดเดียวน้ำร้อนนะนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะฮะรสชาติจะอร่อยกลมกล่อมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองด้วยกันนะครับกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ เอส เอส Coffee Plus ซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรก
มาเริ่มต้นวันนี้ไปดูทนายรณรงค์กันนิดหนึ่งครับโผล่คอมเมนต์ข่าวใบเตยแล้วก็ดีเจแมนนั่นเองนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ล่าสุดครับ Facebook นะฮะดราม่าแอดริกเองครับได้มีการแชร์นะครับข่าวของคดีแชร์ Forex ที ดี ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับคุณใบเตยแล้วก็นะครับทางด้านของสามีอย่างดีเจแมนนะคุณแม่
ค่ะ
ก็ได้เดินทางมาที่ศาลอาญาเพื่อไปการนัดตรวจพยานหลักฐานครั้งแรกครับจึงได้มีโอกาสพบกันในรอบสองเดือนหลังถูกควบคุมตัวเข้าไปอยู่ข้างในนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือไม่ได้เจอกันเลยนะคราวนี้ซึ่งตามข่าวระบุว่าทั้งคู่เนี่ยซูบผอมแล้วก็ค้ำลงนะฮะใบเตยร้องไห้นะฮะขณะเดินเข้าห้องพิจารณาพิจารณาคดี
ค่ะ
โดยดีเจแมนก็ได้เข้าไปก่อนแล้วก็ให้กำลังใจด้วย หลังจากนั้นครับปรากฏว่ามี
ค่ะ
โพสต์นี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งคนที่มาคอมเมนต์นะฮะพูดถึงเรื่องนี้คือทนายรณรงค์ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมได้เข้าไปคอมเมนต์สั้นๆแต่ก็ได้ใจความอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าอย่าทำให้ดูน่าสงสารเลยไปดูเหยื่อที่หมดตัวดีกว่า
ค่ะ
ทำให้ชาวเน็ตได้เข้าไปกดถูกใจมากกว่าสองเกือบ สามพัน คนเลยนะฮะในเมนนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะเขาก็มีการเขาเรียกว่าไปเจออีกหนึ่งคนนะคะ คุณดาเรลยัง แล้วก็เขาก็ไปเจอซาร่าซาร่าไปไปไปให้ไปเขาเรียกว่าไปรอ
อืม อืม
สามีนะคะน้องซาร่าคาซิงกินี่นี่เขาไปรอสามีก็คือดาเรลยังแล้วก็ทางทางนั้นเขาเลยบอกว่าให้เอาคดีมารวมกัน
อืม อืม
นะคะแล้วก็ไม่ให้ประกันตัวค่ะนะคะเออนะคะก็เขาบอกร้องหงร้องไห้นะคะก็มีอ่าลุกใช่ไหมน้องชาย
อ่า อ่า
ก็นั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็ดีเจแมนเข้ามาก็โอบกอดนะคะก็คือโอบแค่นิดๆหน่อยๆนั่นแหละค่ะแล้วก็พ่อเข้ามาแล้วก็ขอประกันตัวอีกห้าล้านบาทแต่ว่าศาลท่านมองว่าเอาคดีไปปรับรวมกันก่อนแล้วก็ก็ยังไม่ให้ประกันตัวนะคะ
อืม อ่า และอย่างนี้ขอประกันตัวได้อีกไหมในอนาคต
ก็ได้เรื่อยๆนะคะ
อ่า มันจริงๆมันมีกำหนดไหมแม่ว่าขอ
อืม
limit สูงสุดเท่าไหร่หรือไปแบบว่า
มันก็ต้องดูด้วยนะคะ
อืม
มันก็ต้องดูด้วยเพราะว่า เท่าที่ทราบมาเนี่ยนะคะที่อ่านข่าวเดี๋ยวไปอ่านข่าวจากช่องอื่นมาเนี่ย เงินจำนวนห้าล้านบาทก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันคือมันเป็นการฉ้อโกงประชาชน
อือฮึ อ๋ออ๋อใช่
มันเข้าข่ายการฉ้อโกงประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผู้เสียหายเยอะนะคะและผู้เสียหายหลายคนเขาก็ร้องไห้จนน้ำตาเป็นเลือดไปหมดแล้วนะคะ
ครับ อืม
ก็ ก็ต้องรอค่ะรออย่างเดียวก็ต้องยื่นเรื่อยๆยื่นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไปก็เขาก็เอาคดีมารวมกันก็คือคดี Forex ที ดี นะคะก็ของดาเรลยังแมนแล้วก็ใบเตยด้วยค่ะนะคะอืม
ครับ อืมนั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็
นะคะ
รอดูกันต่อไปนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมครับมาดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับนักร้องสาวคนนี้นะฮะสำหรับลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ
ค่ะ
น้องสาวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะครับโพสต์ร่ายยาวเลยส่อว่าเอ้ยโพสต์นี้มันจะพูดถึงการยุบค่ายได้หมดถ้าสดชื่นหรือเปล่า
ค่ะ ทำไมอ่ะ
งานนี้ครับทำเอาเพลงแฟนเพลงเนี่ยแบบใจหายแล้วก็ตกใจมากเลยครับหลังจากที่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเองเนี่ยนะครับก็ ออกมานะฮะลุกขึ้นในโหมดซึ้งโพสต์แบบร่ายยาวเลยโพสต์ยาวถึงค่าย
ค่ะ
แถมยังเก็บภาพมุมต่างๆมาบรรยายนะครับซึ่งล่าสุดเองสาวลิลลี่ได้มีการโพสต์นะครับความในใจผ่านทาง Facebook ว่าบ้านหลังนี้สำคัญกับเธออย่างไรพร้อมทั้งกล่าวว่าหากวันหนึ่งต้องยุบค่ายหรือปิดค่ายเธอคงใจหายไม่น้อยนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้มีการเติบโตจากที่นี่อยู่กินที่นี่กินที่นี่นอนที่นี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คิดแบบนี้ลิลลี่ไม่เคยมีเพื่อนอยู่โลกภายนอกเพราะส่วนใหญ่จะสนิทกับคนในค่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ๆหลายๆซีซั่นที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีแดนเซอร์แล้วก็คนในบ้านก็สนิทกันหมดนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่มีคนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตไม่เคยเรียกร้องหรือขออะไรเลยเรารู้สึกว่าพอใจในจุดนี้แล้วมีคนที่คอยเคียงข้างมีคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะฮะแล้วก็สบายใจ
ค่ะ
บอกว่าถ้าวันหนึ่งต้องยุบค่ายไปหรือปิดค่ายไปก็คงใจหายไม่น้อยเลยทุกวันนี้เลยพยายามทำงานร้องเพลงหรือทำอะไรก็ตามแต่เพื่อให้มีคนคอยติดตามคอยรักมาดูแลนะฮะแล้วก็ชมคอนเสิร์ตของพวกเราที่ไปเล่น
ค่ะ ค่ะ
คอยเจอพวกเราคอยฟังเพลงพวกเราแล้วก็ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะอยากจะขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอย support ติดตามมาโดยตลอดสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานให้ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจทำเพลงออกมาให้มีคุณภาพมากที่สุดนั่นเองอันนี้จากลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
อืม
ก็คงยังไม่ยุบหรอกจะยุบจะยุบใช่ไหม
จะยุบ อืม ไม่รู้
ไม่ยุบหรอก
เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะยุบแต่หมายถึงว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง
ไม่ยุบหรอกไปเรื่อยๆเอออย่าเพิ่งไปยุบเออเศรษฐกิจมันกำลังจะดีขึ้นมาอย่าเพิ่งไปยุบ
อืม เราก็
งานค่ายงานดนตรีมันก็กำลังมาเรื่อยๆใจเย็น
เรากำลังมองว่าคือค่ายได้หมดถ้าสดชื่นมันก็จะมีการออดิชั่นมีศิลปินหลายคนเข้าไปอยู่ในบ้าน
ๆใช่ค่ะ
อ่าบางคนอาจจะรอดบางคนอาจจะไม่รอดมีปัญหานู่นอันนี้คือเราพูดได้เพราะมันเป็นข่าวมาแล้วเวลามันมีปัญหาภายในบ้าน
ค่ะ โอมโอมไม่สนใจไปอยู่ในบ้านนี้เหรอค่ายได้หมดถ้าสดชื่น
อืม ไม่นะเพราะว่า
เป็นศิลปินแบบว่าออกแบบนักร้องแนวเซ็กซี่
ทำ <laughs> ไม่หรอกอันนี้แหละเพราะในอนาคตถ้าแบบว่าค่ายนี้
นะ
ก็เหลือแค่เขาสองคนสมมุติเหลือเขาสองคนพี่น้องมันก็ไปได้ถูกไหมล่ะอ่ะมันไปได้ถูกไหมมันก็ต้องไปได้อยู่แล้วแต่แค่ว่าอาจจะไม่ได้มีการแบบว่าดึงคนเข้ามาเป็นศิลปินปั้นศิลปินใหม่ๆเหมือนแต่ก่อนอาจจะนะอาจจะคิดไว้เฉยๆเออนะครับอันนี้ก็แต่เรื่องของการยุบไม่ยุบอันนี้วันนี้ยังไม่ยุบแต่อนาคตก็ตอบไม่ได้เออนะฮะ
เออ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะนะคะไม่ไม่สนเหรอเป็น
ฮะส่วนอะไร
ศิลปินแนวเซ็กซี่สุพรรณมีค่ายเพลงไหม
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา สุพรรณมีค่ายเพลงไหมไม่มีหรอกมั้ง
เหรอไม่มีเลยนักร้องสุพรรณนี่ดังๆระดับประเทศเยอะเลยนะ
มีมีก็จะเป็นมันไม่ได้เป็นค่ายเพลงโอ้โหแม่ทุกวันนี้ค่ายเพลงใหญ่ๆมันก็มาอยู่แถวนี้กันกรุงเทพกันหมดจะไปเอาอะไรสุพรรณล่ะ
ไม้ก็สุพรรณมันก็มีแต่นักร้องดังๆ
สุพรรณอ่ะพูดนักร้องอ่ะมีนักร้องแต่แม่ถามค่ายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้
ไม้ก็เผื่อมันมีค่ายเพลงอยู่ที่สุพรรณไงอย่างลำไยไหทองคำอย่างนี้เขาก็อยู่ต่างจังหวัด
ไม่มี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 เออถ้าไปภาคอีสานเขาจะมีแบบเป็นค่ายเพลงอินดี้เออต้องใช้คำว่าค่ายเพลงอินดี้เออแต่ว่าถ้าสุพรรณไม่มีหรอกแต่ว่าถ้านักร้องอะมี
เออ อ่าฮะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
เยอะไปหมดเออทั้งตายไปแล้วก็ยังอยู่
นะคะ นักร้องเซ็กซี่สนใจไหม
ไม่เป็นไม่สนใจ
แต่ว่ามีคลิปลงคลิปหลุดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เอาหรอก
เออไม่เอานะแล้วทำไมหน้าเป็นสิวแล้วล่ะ
สิวขึ้นนะ
มันไม่ได้ปลดปล่อยอะเนาะ
<laughs> สิวขึ้นเม็ดเบลอเลยอะ
มันไม่ได้ปลดปล่อย
ไม่ปล่อยอะไรอะ
ชอริ้วเฮียง
โอ้ยไม่เกี่ยวกันหรอก
มันไม่ได้ชอริ้วเฮียงไงสิวก็เลยขึ้น
อืม จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวทานกาแฟดีกว่า
ทานกาแฟคุณผู้ชมนะสิวไม่เกี่ยวหรอกค่ะทานกาแฟ
ผิวนุ่มมันจะไม่ได้เกี่ยวได้ไง
สิวไม่ขึ้นอีนี่กาแฟนี่ก็ทำให้ผิวนุ่ม
<laughs> เออ
สำหรับผู้หญิงเป็นผู้หญิงเหรอ
อ่ะผู้ชายกินได้
ผู้ชายกินได้แต่มึงเป็นผู้หญิงไหม
เป็นผู้ชายแต่กินได้
เออแต่เป็นผู้หญิงผู้ชายมีกีนะคะอ่ะไม่ใส่น้ำตาลนะคะใช้ใช้ยาหวานนะคะมีซอยโปรตีนทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
อ่า โปรโมชั่นวันนี้เลย เอส เอส Coffee Plus ครับหนึ่งกล่องกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้นะฮะมีโปรโมชั่นเลยซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับ เอส เอส Coffee Plus นั่นเองนะครับ
อ่านะคะเดี๋ยวพักกันสัก
เดี๋ยวช่วงหน้าไหม
ช่วงหน้านี้ไงคุณผู้ชมชอบมากเจ้าของเหรียญมาแล้วนะคะเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินนะคะ
มาแล้ว ครับ อยู่กับเราแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกัน
เหรียญพระพิฆเนศปางนาคปกเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้เหรียญต้องมีโค้ดด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ